ไม่เร็วๆ
เอาก็ฟ้าวอยู่นี่แม่
เจ้าก็สั่ง เอี่ยง
โอ้ย
เร็วๆ ให้ลุงไม้ขนของเร็วๆหน่อย
เร็วเร็ว
เมื่อย
เอาเด้
ลุงรีบอยู่ เอามาตีลุงเห็นยังบ่ดิ
เอี่ยง
โอ้ก่อนสิไปรับส้มคลิปแสนสถานมีเกมดีๆ มานำเสนอ มากมายหลากหลายเกม สมัครสมาชิก มือนี้ตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไป รับหมุนวงล้อฟรีห้าร้อย บาท แนะนำเพื่อนมา ขันต่ำหาคนรับหมุนวงล้อฟรี add ไปเลยเด้อครับ add ไลน์ ไอ ดี มี at นำหน้า แอท ที เอช อี สามสิบหก add ไปเลยบอกว่ามาจากแสนสถานมีโบนัสพิเศษมากมายหลากหลายให้เลือก ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ยมันคือสิแบก เมื่อเบิ่งไกลๆข้าวตากผ้า มันคือสิแบกภาระหนักหนาสาหัส คักเนาะ เมย
เอี่ยง
แต่ห้าวตากผ้ากะซ้ำนี่แล้วเจ้าเบิ่งเปียง
มันหักแต่ย่ำใด
ก็ก็เพิ่งเห็นนี่ล่ะ แต่ห้าวตากผ้ามันกับ แบกภาระขนาดนี้แล้วเจ้าแล้วขนาดเล่าตากผ้ายังหักละงองขนาดนี้ แล้วผมสิเป็นจังใดครับผม ข่อยสิเป็นจังใดนี่ต่อไป
ห่วย ถ้ามันบ่ไหวก็เอามากกว่าสิค้นเอา
บอมันได้อยู่แต่ว่า เจ้าบ่คิดเหลียวโตนคิดสงสารมันน่ะติมันกันน้อยๆบางๆนึงก็เบิ่งเสียผ้าในเปียงโอ้ย ไปแต่ละงอกแต่ละงานเจ้าบ่สงสารมันบ่เนี่ยบ่มือ เจ้าเบิ่งติล่ะเจ้าก็สิเห็นว่ามันทนมันทานคักปานนั้นดิเจ้าเบิ่งเปียงโอ้หักลงงองเลยครับมาเบิ่งไกลๆ เบิ่งเปียง เจ้าคิดว่ามันรับน้ำหนักเป็นได้ร้อยโลสองร้อยโลพุ่นนี่เดี๋ยวนี้
มันเป็นหยัง
มันก็บ่เป็นหยังแล้วเจ้าคิดสภาพเบิ่งเอาขนาดลาวตากผ้าเจ้าก็เป็นจังซี่แล้วห้างจังซี่แล้วทั่วข่อยเบิ่งของอยู่ข้างหลังครับ นี่เบิ่งครับ ส่วนผมสิขนขึ้นขนลงหมดในแต่ละรอบ สภาพผมสิเป็นจังไดสิปวดแขนสิปวดหลังบ่แถมยังสิ
ถ้ามันปวดก็เอาขึ้นมากกว่าสิ
มันบ่ แถมยังสิมาถือจมถือด่าว่าซ่าว่านั่นว่านี่อีก ฮะ อันนั้นอีก
เออ เร็ว
โอ้ย เอาขยืนเบิ้งเห็นยังดมยาดมกับขนขึ้นมาซอยเปียง
นาเทียไม่นะ
นาทียาอีก
ไปนั่งมึงเลยข่อย
ๆเขาเต้นเมียแล้ว
เอา มันก็เกินไปครับเบิ้งเปียง
โอ้ไม่ไม่หนัก
มันบ่ไหวหรอกแม่สภาพมันจนแบบมันอยู่ยี่มูเจ้าก็ยังยัดมันขึ้นมาอีกใส่มันขึ้นมาอีก กลับบ้านไปนี่ ไปเป็นของห้างซะเด้อ ไปเป็นของห้างซะ
ลิตัวน้อง
เออซื้อมาร้อยกว่าบาทขายก็คือสิบ่ได้พอสิบบาทดอกเบิ้งแล้วล่ะ
ซื้อมาเอาได้ก็เบล
ซื้อมาจากบาท ร้อยเก้าสิบห้าบาทบัตรขายของห้างได้บ่เกินสิบบาทสั่งกิโลแล้ว
โอ้ยอย่าว่าสิบบาทเถอะ ได้เพราะเครื่องสลึงไป
ก็
เร็วๆไม่ขนของ
โอ้ยกะขนอยู่นี่ล่ะ ขนาดห้าวตากผ้าเหมยเอ้ยมันยังรับสภาพเจ้าบ่ได้เจ้าเบิ่งเสียงเราข่อยเด้ เจ้าบ่สงสารข่อยแน่บ่
ถ้าเจ้ารับสภาพข่อยบ่ได้เจ้าก็บ่ต้องเว้า
ฮะ อันนี้หนารถอีก โอ้ย
เร็วๆเร็วๆอย่าเว้า
ว้าย บ่รีบปานนั้นเด้ อันนี้ไปหนารถแน่นี่ เมื่อแล้วบ่ ไอ้ผ้าเส้นหนาวมาน้ำแน่นั่นทางขยะอันโรงแรมมามาน้ำแน่ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวเอาเพิ่นออกมาหมดไป โทรทัศน์เด้ อย่าลืมเด้อ เอาออกมาให้หมด เฮ้ยบ่เป็นหยังดอกข่อยเหลือตัวแต่เล่าตากผ้านี่แม่เฮ็ดมันได้จังใดเอา มันบ่มีสิสิใส่อันนี้ครับกว่านี้ดิเล่าโอ้ย มาเบิ่งไกลๆ
เจ้าหัว
เหมยจะบ่คิดสิสงสารมันแหน่จักหน่อยแหน่ติ
เจ้าหัวว่าหนาทีเจ้าคืออย่างบัดที่นี่
คือหยัง
ไปสอมห้าวตาคายข่อย
เออสิเฮ็ดใส่อันนี้ดอกเนี่ยอันเก่านี่มันมีห้อยอยู่นี่มันคือหักออกได้ เดี๋ยวสิเอาใส่อันเก่านี่ อันใหม่ก็โอ้ย
เร็วๆค่ะพี่ทำเร็วๆเดี๋ยวพันไฟ
ซื้อมาพอได้พอสามเดือนไปนี่เดียว พอเดือนไป ครับเดียว ข้าวตากผ้านี่พอได้พอพอเดือนไป อาทิตย์เดียว มึงอยู่ได้อาทิตย์เดียวมึงยังเป็นซ้ำนี่กูอยู่มาสองปีแล้วมึงถึงกูสิซ้ำใดสภาพกู ส่วนตลอดชีวิตนี่หนักหนาสาหัสได้นี่
และสิจมเฮ็ดหยัง
ฮะ
เร็วๆเฝ้าขน
กับเป้าอยู่นี่แล้วตากไว้จะได้ปิดประตูรถเซ็ตหมดแล้วนี่
ตากไว้พุ่น
ตากไว้ใช้เอาพาดไว้นี่นี่พาดมัน
บอบอบอ
กระซ้ำเติมมันไว้นี่ละได้ได้มันก็เป็นจังซี่แล้วยังมันอันนั้นอันนี้หลายดอกเดี๋ยวก็ถึงบ้านเดี๋ยวเขาลง
ไม่เดี๋ยวชุดหนูจะอาบ
โอ้ยเนาะ เอาสั่นเรียบร้อยดี ไป